สวัสดีนะคะ กลับมาอยู่กันกับ Nuna Channel วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของคุกกี้ในสตรอเบอรี่นะ ก็ในส่วนของ packaging ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนกล่องก็เหมือนเดิม เพราะในกล่องก็จะมีประมาณ 5-6 ชิ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ กินเพลิน อันนี้กินจะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย คือแบบ แล้วก็เลยแบบลืมถ่ายรีวิว ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ จะบอกว่าข้างในไส้อย่างแน่นนะ แน่นมากอะทุกคน แบบกินแล้วมันแบบละลายในปากอะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะแปะที่อยู่กับลิงก์ร้านไว้ให้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถสั่งกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแกะตัวส่วนของขนมปังให้ดูครับ ชึบ นี่ แกะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็เห็นจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก เอ้ย อุ๋ง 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 ไอ้ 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 หักเท้าน้องแล้ว อึ๊บ อึ๊บ เห็นเปล่า เห็นไส้ข้างในเปล่า แบบ เนี่ย แน่นเวอร์ คุ้มราคาคุณภาพแบบน่ารักมาก โอเค ก็รีวิวแค่นี้แหละ แล้วก็จะบอกว่าอร่อยด้วย งั้นก็บ๊ายบายนะจ๊ะ เจอกันช่วงหน้านะจ๊ะ รีวิวการไปฉัน by Nuna Channel นะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย